หนังสือเสียงใต้หล้า เพลิดเพลินไปกับนิยายแปลที่ฟังสบาย ขอบคุณที่กดติดตาม และไม่ข้ามโฆษณา บทที่หนึ่งร้อยหกสิบหก แม่ซื้อชุดนี้ด้วยสิครับใส่กับรองเท้าผ้าใบต้องดูดีมากแน่ มู่จิงเจ๋อหัวเราะให้กับความกระตือรือร้นของเส้าหนาน เธอค่อนข้างมั่นใจว่าเขาดูแฟชั่นพวกนี้ไม่รู้เรื่องหรอก แต่เขาจะคอยสังเกตว่าชุดไหนมีคนจับคนชมเยอะแล้วค่อยหันมาเชียร์เธอสุดใจ มู่จิงเจ๋อไม่อยากให้เส้าหนานคอยแต่ดูของให้เธอ เธอจึงเริ่มเบี่ยงเบนความสนใจเขาไปยังเสื้อสเวตเตอร์ขนสัตว์กับเสื้อโค้ทหล่อๆสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ที่ดูเป็นทีมเดียวกัน เสี่ยวหนาน พวกเรามาซื้อชุดพวกนี้ให้ทุกคนกันเถอะ คิดดูสิหากพวกเราใส่พร้อมกันมันจะต้องเหมือนชุดพ่อแม่ลูกแน่ ชุดพ่อแม่ลูกของคนอื่นอาจมีลูกแค่หนึ่งหรือสองคน แต่ชุดพ่อแม่ลูกของพวกเธอมีเด็กยืนเรียงแถวถึงห้าคนมันจะต้องแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแน่ เส้าหนานเพิ่งเคยได้ยินคำว่าชุดพ่อแม่ลูกเป็นครั้งแรก แต่เพียงแค่นึกภาพแม่กับพวกเขาห้าพี่น้องใส่ชุดเหมือนเหมือนกันแค่นี้เขาก็ยิ้มกว้างตามแล้ว เส้าหนานรีบพยักหน้าตอบรับทันที ดีครับแม่ สองแม่ลูกช่วยกันเลือกซื้อเสื้อสเวตเตอร์ขนสัตว์และเสื้อโค้ทผ้าพันคอและรองเท้าที่เข้าชุดกัน ที่สำคัญทุกชุดทั้งเล็กและใหญ่ต่างอยู่ในทีมเดียวกัน พวกเขาจดจ่อกับการเลือกซื้อให้ทุกคนจนไม่ทันสังเกตลูกค้าอีกคนหนึ่งที่ดูไม่เข้ากับร้านสักเท่าไหร่ เส้าฉีไห่ที่ยังคงไว้หนวดเคราดึงหมวกแก๊ปลงมาก่อนเบนหน้าไปอีกทางหนึ่ง ทันทีที่เขาได้ยินคำว่าชุดพ่อแม่ลูก เห็นพวกเขาพยายามจับคู่ชุดให้เข้ากันทั้งหกชุดให้พวกเขาหกคนแต่งตัวเหมือนเหมือนกัน หัวใจที่เต็มไปด้วยความละอายใจของเขาก็สั่นไหว เส้าฉีไห่พยายามเลือกเสื้อผ้าสำหรับตัวเองให้เข้าคู่กับพวกเขาทีละร้านทีละร้าน หากเมื่อไรเขาสามารถจัดการกับคนร้ายที่เหลืออีกสองคนนั้นได้เขาก็จะสามารถกลับบ้านได้สักที เมื่อถึงเวลานั้นเขาจะสวมเสื้อผ้าแบบเดียวกันกับภรรยาและลูกๆของเขา ให้ทุกคนรู้ว่าพวกเขาเป็นครอบครัวเดียวกัน เส้าฉีไห่จ่ายเงินสำหรับเสื้อสเวตเตอร์ขนสัตว์และเสื้อโค้ทของตัวเองแล้วตามไป มู่จิงเจ๋อมองไปยังรองเท้าหนังสีน้ำตาลแล้วให้เส้าหนานลองสวมแต่สุดท้ายเธอก็ไม่ได้ซื้อ เธอเพียงซื้อรองเท้าหนังให้หลี่เจาตี้และมู่เถิง ส่วนของตัวเองและพวกเด็กๆเธอตัดสินใจซื้อเป็นรองเท้าผ้าใบแทน เส้าฉีไห่ที่คอยสังเกตการอยู่ตลอดเห็นเธอเลือกรองเท้าหนังแต่กลับไม่ได้ซื้อ เขาคิดว่าที่เธอไม่ได้ซื้อเพราะติดว่าราคาแพงเกินไป เขาจึงซื้อมันทุกคู่แล้วพกติดตัวไปด้วย เขาจินตนาการถึงภาพวันที่เขาจะได้กลับบ้าน มู่จิงเจ๋อและพวกเด็กๆจะต้องประหลาดใจมากแน่ที่ได้เห็นรองเท้าหนังเหล่านี้ หลังจากนั้นเขาเห็นมู่จิงเจ๋อเลือกซื้อรองเท้าผ้าใบสำหรับตัวเองและลูกๆ หลังเส้าฉีไห่ดูราคาเขาคาดว่าตัวเองเดาได้ถูกต้อง เขารู้สึกดีใจมากที่ซื้อรองเท้าหนังเหล่านี้มา เขายังแอบซื้อรองเท้าผ้าใบคู่หนึ่งที่ดูคล้ายกับของมู่จิงเจ๋อด้วย เขากำลังจินตนาการถึงวันที่พวกเขาทั้งครอบครัวจะได้แต่งตัวเหมือนเหมือนกัน ตอนมู่จิงเจ๋อและเส้าหนานแวะซื้อผ้าพันคออีกร้านหนึ่ง เส้าฉีไห่ก็ซื้อผ้าพันคอที่คล้ายกันให้ตัวเองผืนหนึ่งด้วย จากนั้นยังซื้อผ้าพันคออีกชุดหนึ่งที่เธอเลือกไว้แต่ไม่ได้ซื้อ ตอนมู่จิงเจ๋อเดินผ่านร้านขายที่ประดับผม เขาเห็นเธอจ้องมองอยู่นานเป็นพิเศษ เขาคิดว่าเธออยากได้แต่เงินไม่พอ เขาจึงตามไปซื้อทุกชิ้นที่เธอหยิบขึ้นมา เขาอยากให้เธอประหลาดใจในภายหลัง และแน่นอนว่าเขายังซื้อฝากเสียวเป่ยเป็นพิเศษด้วย เส้าฉีไห่เดินไปรอบๆกับมู่จิงเจ๋อและเส้าหนานทั้งวัน แม้เขาจะไม่อาจเปิดเผยตัว แต่เขากลับมีความสุขมาก ในท้ายที่สุดเส้าฉีไห่ซื้อของมากเกินไปเขาถือกระเป๋าใบใหญ่และหนักมาก แต่สำหรับเขามันเป็นภาระที่หอมหวานเพื่อมู่จิงเจ๋อและลูกๆของเขา เมื่อนึกถึงวันนั้นที่เขาจะนำกลับไปให้ทุกคนในครอบครัวเขาไม่รู้สึกว่ามันหนักเลยสักนิด อย่างไรก็ตามยามมองไปที่กระเป๋าใบใหญ่ของมู่จิงเจ๋อกับเส้าหนาน เส้าฉีไห่ก็รู้สึกกดดันในระดับหนึ่ง เขาจะต้องทำงานหาเงินให้หนักขึ้นในอนาคตไม่อย่างนั้นลูกเมียของเขาคงไม่สามารถซื้อของแบบนี้ได้แน่ ตอนนี้ไม่เพียงมู่จิงเจ๋อที่มีความสามารถในการหาเงิน แต่ลูกๆของเขาก็มีความสามารถมากเช่นกัน อย่าว่าแต่จะให้ใช้เงินของภรรยาและลูกๆของเขา เขาควรจะต้องเลี้ยงดูทุกคนอย่างดีให้ได้เมื่อเขากลับไป เมื่อมู่จิงเจ๋อมีความสุขเธอก็ซื้อซื้อและซื้อ มีหรือจะทันสังเกตเห็นเส้าฉีไห่ที่คอยเดินซื้อของตามเธอมาตลอดทาง และคนที่มาเพื่อซื้อของเยอะเหมือนเหมือนกันก็ไม่น่าจะเป็นมิจฉาชีพหรอกใช่ไหมล่ะ เธอจึงไม่นึกสงสัยอะไร ตอนเธอยังเด็กเวลาเธอเห็นใครใส่ชุดพ่อแม่ลูกตามท้องถนนเธอมักจะมองตามพวกเขาด้วยความอิจฉา แต่วันนี้เธอมีลูกๆของตัวเธอเองแล้ว เธอจะใส่ชุดแม่ลูกให้สะใจไปเลย ดูซิว่าพวกเธอจะเท่กันขนาดไหน ในท้ายที่สุดมู่จิงเจ๋อแทบจะแบกของที่ตัวเองซื้อกลับไปไม่ไหว ยังดีที่มู่หานตามมาหาพวกเธอเพื่อช่วยถือของกลับไปยังที่พักของพวกเธอ มู่จิงเจ๋อหยิบเสื้อกันหนาวที่เธอซื้อให้มู่หานออกมาส่งให้เขา ลองดูว่าพอดีไหม พี่มีซื้อให้พ่อกับแม่ลายเดียวกันด้วย พี่สาวจะซื้อให้ผมอีกทำไมผมโตพอจะหาเงินเองได้แล้ว ก็เพราะนายเป็นน้องชายฉันยังไงเล่า หยุดพูดแล้วรีบใส่ให้พี่ดูเร็วเข้า มู่หานสวมเสื้อโค้ทตัวยาวด้วยรอยยิ้มหลังใส่แล้วเขาก็ไม่คิดจะถอดมันอีก ดูดีขึ้นเยอะเลย ไปไปกินข้าวเย็นกัน เดี๋ยวกินเสร็จแล้วพี่จะขึ้นรถไฟกลับเลย มู่จิงเจ๋อไม่อยากรบกวนจี้ปู้ว่างเรื่องตั๋วเครื่องบินอีก เธอพยายามให้เงินเขาเขาก็ไม่ยอมรับ เธอจึงคิดว่าจะขึ้นรถไฟกลับแล้วทิ้งข้อความไว้ให้เขาแทน ยังดีที่ตอนไปขึ้นรถไฟมู่หานช่วยขนของไปส่งให้พวกเธอ ถึงใหญ่ขนาดนี้บอกได้เลยว่าไม่หายแน่นอนเพียงแต่จะแบกไหวหรือเปล่าก็อีกเรื่อง หากไม่ใช่คนที่มีพลังล้นเหลืออย่างเธอ คาดว่าคงเป็นลมตั้งแต่เดินได้สามก้าวแรก เห็นมู่จิงเจ๋อจะพาเส้าหนานกลับกันเองทางรถไฟ เส้าฉีไห่ก็แอบอมยิ้มถือกระเป๋าใบใหญ่มากเดินทางตามหลังไปซื้อตั๋วรถไฟเช่นกัน หลังรู้ว่ามู่จิงเจ๋อหาซื้อตั๋วนอนไม่ได้เพราะเวลากระชั้นชิดเกินไป เส้าฉีไห่จึงพยายามใช้เส้นสายที่มีหาตั๋วนอนอยู่นาน มู่จิงเจ๋อพาเส้าหนานไปยังที่นั่งของพวกเธอ เพราะระยะทางค่อนข้างไกลเธอกลัวว่าเส้าหนานจะทนไม่ไหวจึงช่วยนวดขาให้กับเขา ไม่ต้องหรอกครับแม่ผมไม่เมื่อยเลย แล้วแม่ล่ะเมื่อยมากไหม เส้าหนานสบายดีจริงๆ เขาชอบความรู้สึกที่ได้ออกมาตามลำพังกับแม่แบบนี้มาก แม่สบายดีแต่ตอนกลางคืนคงนอนลำบากมาก ถ้าเสี่ยวหนานง่วงก็หนุนตักแม่ได้แม่จะคอยกอดเธอไว้เอง ไม่เป็นไรครับแม่ผมนอนหมอบไปกับโต๊ะได้ เส้าหนานไม่อยากให้มู่จิงเจ๋อต้องเหนื่อยเพราะเขา มู่จิงเจ๋อรู้สึกโชคดีมากในตอนที่เส้าหนานกำลังจะเคลิ้มหลับ มีเจ้าหน้าที่มาบอกกับพวกเธอว่ามีตั๋วนอนว่างหนึ่งที่พวกเธอสามารถไปที่นั่นได้ มู่จิงเจ๋อจ่ายเงินเพิ่มให้กับเจ้าหน้าที่แล้วพาเส้าหนานไปที่นั่น แม้จะมีเพียงเตียงเดียวแต่เส้าหนานยังเพิ่งหกขวบ ส่วนมู่จิงเจ๋อก็ตัวผอมเพรียว สองคนจึงสามารถนอนด้วยกันได้ เส้าหนานนอนยิ้มอยู่ในอ้อมกอดของมู่จิงเจ๋อ เส้าฉีไห่รอจนพวกเธอหลับไปได้สักพักจึงค่อยมานั่งเฝ้าอยู่ใกล้กันเตียงนอนของพวกเธอ แน่นอนว่าการที่ตู้นอนว่างไม่ได้ว่างด้วยความบังเอิญ เส้าฉีไห่พยายามต่อรองอยู่นานเพิ่มเงินเป็นเท่าตัวกว่าจะได้ตั๋วนอนนี้มา หากเป็นตัวเขาเองต่อให้นั่งเป็นวันๆเขาก็คงไม่สะทกสะท้าน แต่สำหรับมู่จิงเจ๋อกับเส้าหนานเขาไม่อยากให้พวกเธอต้องลำบากขนาดนั้น เส้าฉีไห่นั่งบนพื้นด้านนอกหลับตาและพักผ่อนท่ามกลางเสียงรถไฟที่พูดว่าสถานีต่อไป เซ่าฉีไห่รู้ดีว่าบนรถไฟมักมีพวกมิจฉาชีพแฝงเร้นอยู่เสมอ ยิ่งมู่จิงเจอกับเซ่าหนานเดินทางกันตามลำพังแค่เด็กกับผู้หญิง ทั้งทั้งคู่ยังแต่งตัวดีแล้วยังขนกระเป๋าใบใหญ่กันมาขนาดนี้ ย่อมมีแนวโน้มที่จะตกเป็นเป้าหมายได้ง่าย เขาจึงต้องคอยเฝ้าดูแลความปลอดภัยของพวกเธอไว้ไม่ให้ละสายตา ในช่วงกลางดึกความเป็นจริงก็ได้พิสูจน์ว่าความกังวลของเซ่าฉีไห่ไม่ใช่เรื่องเกินเหตุ บทที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่ตอนที่มู่จิงเจ๋อและเซ่าหนานช่วยกันแบกกระเป๋าใบใหญ่ขึ้นรถไฟ ก็มีคนคอยเฝ้าดูพวกเธอเห็นพวกเธอไม่ต่างจากแกะอ้วนตัวใหญ่ แม้มู่จิงเจ๋อกับเซ่าหนานจะเปลี่ยนไปที่ตู้นอนอย่างกระทันหัน แต่พวกแก๊งมิจฉาชีพที่เล็งพวกเธอไว้ก็ไม่ได้ถอดใจ ในตอนกลางดึกที่รถไฟทั้งคันเงียบศพคนสองคนก็ค่อยๆเดินมาแถวตู้นอนที่มู่จิงเจ๋อกับเซ่าหนานนอนอยู่ ฉวยจังหวะที่ไม่มีใครสนใจหยิบกระเป๋าสองใบด้วยมือที่เบาหวิวราวแมวขโมยและเคลื่อนย้ายมันอย่างชำนาญ ตลอดทางที่พวกเขาเดินมาจนถึงตู้นอนของมู่จิงเจ๋อ พวกเขาสอดมือเข้าไปจับหูหิ้วของกระเป๋าใบใหญ่ที่สอดอยู่ใต้เตียง โจรคนข้างหน้าไม่ได้พูดอะไรมากนักแค่หยิบมันขึ้นมาอย่างแผ่วเบาและรวดเร็ว โจรคนแรกเริ่มสงสัยว่าทำไมกระเป๋าถึงดูติดๆดึงออกมาได้ไม่สุด แต่ตอนนั้นเขากลับได้ยินเสียงอู้อี้ของเพื่อนโจรด้านหลังดังขึ้นเสียก่อน โจรคนแรกหันกลับไปพบว่าเพื่อนโจรของเขากำลังตะลุมบอนกับใครบางคนแล้ว คนคนนั้นจะเป็นใครไปได้หากไม่ใช่เซ่าฉีไห่ที่นั่งงีบเฝ้าอยู่ด้านหน้าตู้นอนของลูกเมียเขา แม้การเคลื่อนไหวของพวกโจรจะแผ่วเบาและรวดเร็ว แต่ก็ไม่อาจเล็ดรอดสัญชาตญาณการป้องกันภัยของเซ่าฉีไห่ไปได้ โจรเจ้าถิ่นที่หากินกับรถไฟมานานมีหรือจะรู้ว่าครั้งนี้เขาชนเข้ากับตอเข้าแล้ว ในขณะที่เพื่อนโจรคนข้างหลังถูกเซ่าฉีไห่จัดการแบบไม่มีอะไรให้ลุ้น โจรคนแรกต้องการจะวิ่งหนีไปพร้อมกระเป๋ากระทิ้งสหายรักไว้เบื้องหลังให้ฝ่าฟันเองไปก่อน ใครจะคาดคิดว่ากระเป๋าที่เขาถืออยู่จะถูกกระชากกลับไปอย่างแรง เป็นผลให้ตัวของเขาปลิวตามกระเป๋าจนไปชนกับขอบเตียง มู่จิงเจ๋อที่ยังคงใช้เคล็ดลับเก่าผูกเชือกไว้ที่หูกระเป๋าพันกับข้อมือของเธอไว้ก่อนหลับ แม้แต่ข้อมือของเซ่าหนานก็ยังถูกเชือกผูกไว้กับข้อมือของเธอเช่นกัน เธอไม่อยากเสี่ยงกับอุบัติเหตุโดยไม่คาดคิด หลังเชือกที่ข้อมือถูกกระตุกอย่างแรงมู่จิงเจ๋อก็รู้สึกตัวทันที ทันทีที่เปิดผ้าม่านเห็นกระเป๋าของเธออยู่ในมือของคนอื่น ปฏิกิริยาของเธอก็ตอบสนองอย่างว่องไว ปาก เจ้าโจรที่เพิ่งกระเด้งตามกระเป๋ามาชนกับขอบเตียงถูกมู่จิงเจ๋อชกเข้าที่แก้มซ้ายอย่างจัง อา โจรในชุดโค้ทสีดำรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างพุ่งออกมาจากปากของเขา ใครจะคาดคิดว่าผู้หญิงตัวเล็กๆที่ดูอ่อนแออย่างแม่เด็กคนนี้จะชกหมัดได้แรงอย่างกับนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทขนาดนี้ ยังไม่ทันจะได้สติดีแค่งนเงียนลุกขึ้นมา ก็มีกำปั้นพุ่งเข้ามาที่แก้มขวาเขาอีกครั้งหนึ่ง โจรในชุดโค้ทสีดำสัมผัสได้อีกครั้งว่ามีอะไรพุ่งออกมาจากปากของตัวเอง ความเจ็บปวดทำให้สมองของโจรชุดโค้ทตอบสนองช้าลงมาก เขายังนึกไม่ออกว่าเป็นอะไรที่พุ่งออกมาจากปากของเขา เขาแค่รู้สึกว่าปากของเขาดูว่างเปล่าเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะฟื้นตัวกำปั้นก็ซัดเข้ามาอีกครั้ง คราวนี้มันชกเข้าที่ท้องของเขาเต็มแรง โจรในชุดโค้ทเห็นเพียงใบหน้าเลือนรางของสาวน้อยที่ไกลห่างออกไปเรื่อยๆ ตัวเขากำลังบินไปข้างหลังก่อนจะกระแทกเข้ากับผนังรถแล้วล้มลงไปกองกับพื้น ในตอนนี้เพื่อนโจรด้านหลังที่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าตัวเองโชคร้ายเหลือแสน มองเพื่อนโจรที่คิดจะเอาตัวรอดไปก่อนด้วยอาการแข็งค้าง โชคดีเท่าไหร่แล้วที่เขาถูกผู้ชายคนนี้สกัดไว้ก่อน ใบหน้าของเขาแค่เขียวช้ำลำตัวของเขาแค่สะบักสะบอม แต่ว่าฟันของเขายังอยู่ครบ โจรในชุดโค้ทสีดำที่ตอนนี้นั่งกองอยู่บนพื้นถึงได้เห็นว่าเป็นอะไรที่พุ่งออกมาจากปากของตัวเอง ท่ามกลางภาพสลัวเลือนรางเขาคิดว่ามันน่าจะเป็นฟันของเขา โจรในชุดโค้ทแข็งค้างไปครู่หนึ่งก่อนจะลองขยับลิ้นตัวเองช้าๆแล้วรู้สึกได้ถึงความว่างเปล่า ด้านซ้ายว่างเปล่าและด้านขวาก็ว่างเปล่าเช่นกัน ตอนนี้โจรในชุดโค้ทสีดำถึงได้รู้ตัวว่าตัวเองได้สูญเสียฟันไปหลายซี่ ไม่ โจรชุดโค้ทสีดำร้องลั่นออกมา ตอนนี้ไม่ใช่แค่เพื่อนโจรของเขาที่ตะลึงงัน เศร้าฉีไห่ที่กำลังล็อกตัวโจรอยู่ก็ตกตะลึงไม่แพ้กัน มู่จิงเจ๋อมีหรือจะรู้ว่าพวกเขาคิดอะไรกันอยู่ เธอรู้ว่าตัวเองแรงเยอะแค่ไหน จึงพยายามหลีกเลี่ยงการโจมตีไปที่ส่วนสำคัญอย่างตาจมูกหรือขมับ เพราะกลัวว่าพวกเขาจะถูกเธอซ้อมจนเป็นอะไรไปจริงๆ สำหรับฟันที่หักไปสองสามซี่นั่นเธอก็ไม่ได้เจตนาเช่นกัน แต่จะทำยังไงได้มันไม่เหลือที่อื่นให้เธอโจมตีแล้ว หลังได้ต่อยคนไปหลายหมัดมู่จิงเจ๋อก็ตื่นเต็มตา มาถึงตอนนี้เศร้าหนานก็ตื่นตามแล้วเช่นกัน แม่เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรมาก แค่มีขโมย แม่หยุดเขาไว้แล้ว พวกเราจะไม่เป็นไร มู่จิงเจ๋อลุกขึ้นนั่งอุ้มเศร้าหนานมากอดไว้ด้วยท่าทีปกป้อง เศร้าฉีไห่กระทืบโจรซ้ำลงไปอีกทีไม่ให้มีแรงหนีไปไหนได้อีก กดปีกหมวกลงต่ำให้เห็นเพียงคราวที่อยู่ข้างใต้ แล้วลอบมองสำรวจความปลอดภัยของมู่จิงเจ๋อกับเศร้าหนาน เป็นเพราะมู่จิงเจ๋อไม่คุ้นเคยกับเศร้าฉีไห่ อย่าว่าแต่จะจำหน้าได้เธอยังมั่นใจว่าเขาตายไปแล้ว ดังนั้นเธอจึงไม่คิดว่าผู้ชายคนนี้จะเป็นเศร้าฉีไห่ไปได้ พอเห็นเขาช่วยจับโจรให้เธอเธอจึงรีบขอบคุณเขา ต้องขอบคุณคุณมากนะคะ เศร้าฉีไห่กลับมารู้สึกตัวเขาส่ายศีรษะโดยไม่พูดอะไรสักคำ มองไปยังโจรอีกคนที่นอนกองอยู่บนพื้นสาหัสกว่าโจรที่เขาจับไว้มากนัก เศร้าฉีไห่ก็รู้แล้วว่าถึงจะไม่มีเขาเธอก็สามารถจัดการเรื่องนี้เองได้ ภรรยาของเขาช่างแข็งแกร่งจริงๆ โดยปกติแล้วโจรพวกนี้มักซ่อนมีดพกที่พับเก็บได้ไว้เป็นอาวุธลับ ดังนั้นเวลาเจอพวกมิจฉาชีพเหล่านี้จะให้ดีที่สุดไม่ควรจัดการด้วยตัวเองแต่ควรเรียกมืออาชีพจึงจะปลอดภัยที่สุดแต่ดูเหมือนมู่จิงเจ๋อจะไม่มีความคิดแบบนั้นเลย เธอจัดการพวกโจรเองโดยตรงทั้งยังจัดการด้วยความรวดเร็วและแข็งแกร่งมาก เรียกได้ว่าแม้แต่จะหยิบมีดพกพวกโจรยังชักออกมาไม่ทันด้วยซ้ำ ในขณะที่เซาฉีไห่ยังคอยระวังพวกโจรให้อยู่ เซาหนานในอ้อมแขนของมู่จิงเจ๋อมองมาที่เขาอย่างตั้งใจด้วยสายตาที่ไม่อาจอธิบายได้ เซาฉีไห่ตัวแข็งค้างไปชั่วขณะ เป็นไปได้ไหมว่าเสี่ยวหนานจะจำเขาได้ เขาก้มศีรษะลงเล็กน้อยด้วยท่าทีระมัดระวัง และในเวลานี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำรถไฟและตำรวจก็มาถึงแล้ว ทันทีที่ตำรวจมาถึงโจรที่ใส่เสื้อโค้ทสีดำก็รีบฟ้องร้องทันที เขาชี้ไปที่ฟันของเขาที่หล่นอยู่ตามพื้น ตำรวจจับเธอเลยครับ เธอต้องเป็นนักมวยปลอมตัวมาแน่ๆ ฟันของผมฮือฮือ เพราะขาดฟันหน้าไปอย่างกระทันหันเสียงตอนเขาพูดออกมาจึงดูรั่วๆชอบกล ประกอบกับรูปลักษณ์ที่น่าสังเวชของเขาเขาจึงดูตลกเล็กน้อยอย่างไม่มีเหตุผล พวกเจ้าหน้าที่พูดอย่างอดทนว่า อย่าขยับ โจรคนที่สองที่นอนน่วมอยู่ด้านหลังเซาฉีไห่เห็นเพื่อนโจรพูดไม่รู้เรื่องจึงช่วยฟ้องร้องด้วยอีกคน เขาชี้ไปที่เซาฉีไห่กับมู่จิงเจ๋อสลับกันไปมาก่อนพูดว่า คุณตำรวจต้องสอบสวนสองคนนี้ให้ดีนะครับ พวกเขาไม่ใช่คนดีทั้งยังเป็นคนอันตรายมากด้วย พวกเขาสองผัวเมียแท็กทีมกันทำร้ายพวกเรา เซาฉีไห่กับมู่จิงเจ๋ออึ้งไม่แพ้กัน มู่จิงเจ๋อชำเลืองมองเซาฉีไห่ แต่เซาฉีไห่ก้มหน้าลงไม่มองเธอ อย่าพูดไร้สาระ เจ้าหน้าที่จับพวกโจรล็อกกุญแจมือ แต่ยามพวกเขามองไปที่ฟันที่หล่นอยู่ตามพื้นพวกเขาก็แอบเหลือบมองไปที่มู่จิงเจ๋อด้วยสายตาซับซ้อน พวกเราไม่ได้พูดไร้สาระ พวกเขาหลอกให้พวกเราขโมยของเพื่อซ้อมพวกเรากระทุบตีเราจนตาย มู่จิงเจ๋อกลัวว่าพวกเจ้าหน้าที่จะเข้าใจเธอผิดจริงๆจึงเอ่ยกับพวกเขา ฉันไม่รู้จักเขานะคะ ไม่รู้จักกับผีน่ะสิถ้าไม่รู้จักแล้วเขาจะมาปกป้องคุณขนาดนี้หรอ เขาซ้อมผมตั้งแต่ผมยังไม่เริ่มลงมือเลยนี่มันจะรังแกกันเกินไปแล้ว เซาฉีไห่ยังคงก้มหน้า ทำไมหมอนี่ถึงพูดมากขนาดนี้ มู่จิงเจ๋อเหลือบมองผู้ชายไว้เคราสวมหมวกด้วยแววตาสงสัย คนคนนี้กำลังปกป้องเธอจริงๆหรอ บทที่หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซาฉีไห่ไอและอธิบายด้วยเสียงต่ำ ผมบังเอิญเห็นเข้าพอดี อย่างนี้นี่เอง มู่จิงเจ๋อพยักหน้าหงึกงักเพื่อบอกว่าเธอเข้าใจเหตุการณ์ ท่ามกลางเสียงตะโกนคัดค้านของโจรทั้งสอง เจ้าหน้าที่บนรถไฟยังพูดให้พวกเขาฟังว่าโจรสองคนนี้ก่ออาชญากรรมบนรถไฟเส้นนี้มาแล้วหลายครั้ง พวกเขาตามจับมานานแต่พวกมันเจ้าเล่ห์มากแฝงตัวไปกับผู้โดยสารได้อย่างแนบเนียน ต้องขอบคุณมู่จิงเจ๋อที่สามารถจับโจรสองคนนี้ได้อย่างอยู่หมัด กว่าเจ้าหน้าที่กับมู่จิงเจ๋อจะรู้ตัวอีกทีเส้าฉีไห่ก็หายตัวไปแล้ว พลเมืองดีคนนั้นหายตัวไปแล้ว เส้าหนานชี้ไปที่ทางเดินด้วยสีหน้าเรียบเฉย ตอนแม่คุยกับเจ้าหน้าที่เขารีบเดินไปทางนั้นราวกำลังกลัวอะไรบางอย่าง ทุกคนไม่สงสัยในคำพูดของเส้าหนานแต่ฟังแล้วแอบสงสัยเล็กน้อยว่าเขาจะรีบหนีไปทำไม หรือเขาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วย ไม่จริงหรอกหน้าโจรที่ไหนจะช่วยจับพวกเดียวกัน เซียวหนานทำไมเห็นเขาจะไปไม่เรียกแม่สักหน่อยล่ะ พวกเรายังไม่ได้ขอบคุณเขาดีๆเลย ผมเห็นแม่คุยเรื่องสำคัญกับคุณตำรวจอยู่เลยไม่อยากพูดแทรกครับ ตอนเศร้าหนานถูกมู่จิงเจออบกอดเขาแอบสังเกตไปที่ผู้ชายใส่หมวกคนนั้น มีความรู้สึกคุ้นเคยบางอย่างผู้ชายคนนั้นดูคล้ายกับพ่อที่ทอดทิ้งพวกเขาไป เศร้าหนานได้แต่จับจ้องไปที่เขาแต่เพราะไม่แน่ใจจึงไม่ได้พูดอะไร แน่นอนว่าถึงเขาจะแน่ใจเขาก็ไม่คิดจะพูดอะไรอยู่ดี ตอนนี้พวกเขาแม่ลูกสบายดีและไม่ต้องการพ่อคนนั้นอีกต่อไป ดังนั้นไม่สำคัญว่าเขาจะใช่เศร้าฉีไห่หรือไม่ แน่นอนว่าที่เศร้าหนานจงใจไม่บอกว่าเขาไปแล้วล้วนเป็นความเห็นแก่ตัวเล็กๆน้อยๆของเขา เขาไม่อยากให้คนคนนั้นดึงดูดความสนใจของแม่ไป แม้จะมีความเป็นไปได้แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่เขาก็ยังคิดจะหลีกเลี่ยง เขาก็ไม่ต้องการให้แม่ของเขายุ่งเกี่ยวกับเศร้าฉีไห่อีก คนคนนั้นตายจากพวกเขาไปแล้ว ตายไปแล้ว ตายจากใจพวกเราไปแล้ว มู่จิงเจ๋อไม่รู้ว่าเศร้าหนานกำลังคิดอะไร แต่รู้สึกว่าเขากังวลเล็กน้อยและดูจะเกาะติดเธอผิดปกติ ไม่ต้องกลัวนะเสี่ยวหนานแม่ปกป้องเธอได้แน่นอน มู่จิงเจ๋อคิดว่าเศร้าหนานกลัวจึงรีบปลอบโยนเขา หลังความโกลาหลนี้มู่จิงเจ๋อและเศร้าหนานก็ได้งีบหลับอีกแค่ สองสาม ชั่วโมงก่อนจะถึงรุ่งสาง หลังจากนั้นมู่จิงเจ๋อและเศร้าหนานก็กลับถึงบ้านอย่างราบรื่น ในอีกด้านหนึ่งจี้ปู้ว่างรู้สึกแย่มากที่เขาพลาดโอกาสในการพามู่จิงเจ๋อและเศร้าหนานกลับไปส่งที่บ้าน รู้อย่างนั้นเขาจึงอยู่ต่อเพื่อจัดการเรื่องของตระกูลกู้ให้เรียบร้อย กลายเป็นเรื่องสนทนาหลังอาหารค่ำของทุกคนที่ร่ำลือว่าจี้ปู้ว่างจริงจังกับแม่ไม้คนนั้นมากอย่าได้คิดไปกระตุกหนวดเสือเป็นอันขาดไม่อย่างนั้นจะจบไม่สวยเหมือนสกุลกู้ จนถึงตอนนี้กู้ลี่อินยังคงไม่เข้าใจว่าเธอด้อยกว่ามู่จิงเจ๋อตรงไหน เมื่อนึกถึงสิ่งที่มู่จิงเจ๋อพูดก่อนหน้านี้ เธอจึงเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับบรรดาลูกเลี้ยงของมู่จิงเจ๋อว่าพวกเขาเก่งกาจมากแค่ไหนเก่งจนกระทั่งแม่เลี้ยงอย่างเธอสามารถเชิดหน้าชูตายืดอกได้อย่างภาคภูมิเวลาเอ่ยถึงพวกเขาเลยหรอ และกู้ลี่อินก็ไม่ใช่คนแรกที่สอบถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ มีคนเคยสืบค้นข้อมูลเหล่านี้มาก่อนเธอ เธอจึงทราบข่าวเหล่านี้ทันทีที่สืบหาและข่าวที่ได้ยินก็ทำให้เธอประหลาดใจมาก เธอพบว่าสิ่งที่มู่จิงเจ๋อพูดนั้นไม่ผิดเลยเด็กๆมีความสามารถและพรสวรรค์ในตัวเองจริงๆ ยังเคยมีคนได้มีโอกาสพบกับเซาตงผ่านช่องทางทางธุรกิจ ไม่เพียงพวกเขาจะแอบหยั่งเชิงความคิดและมุมมองทางธุรกิจของเซาตงคนนี้ แต่พวกเขายังสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับการเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลจี้ด้วย เมื่อได้ยินคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้เซาตงส่ายศีรษะอย่างหนักแน่น อย่าพูดว่าแม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับครูจี้ในตอนนี้เลยครับ และแม้จะมีบางอย่างเกิดขึ้นจริงๆพวกเราก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับสกุลจี้ พวกเราไม่สนใจในทรัพย์สินของพวกเขาแน่นอนเพราะพวกเรามีความสามารถและมีธุรกิจครอบครัวของเราเอง แม้คำพูดนี้จะฟังดูอหังการเกินไปสักหน่อยแต่ดูจากสายตาและท่าทางของนักธุรกิจตัวน้อยเขาไม่ได้กำลังพูดโกหก เซาตงฉายแสงแสดงความสามารถของเขาตั้งแต่อายุยังน้อย ในขณะที่น้องๆของเขาก็มีพรสวรรค์มากเช่นกัน แม้มู่จิงเจ๋อจะไม่ถึงกับร่ำรวยแต่พวกเขาก็มีทรัพย์สินอยู่ในครอบครัวเล็กๆของพวกเขาเอง ไม่จำเป็นต้องคำนวณออกมาเป็นตัวเลขก็สามารถบอกได้ว่าพวกเขามีชีวิตที่ดีอยู่ได้ด้วยตัวเอง หลังมู่จิงเจ๋อกลับมาพร้อมเส้าหนานและเสื้อผ้ากองใหญ่ๆ เมื่อพวกเขากลับเข้ามาถึงในตัวเมืองก็ได้รับข่าวดีจากเส้าตงอีกครั้ง บ้านของพวกเขาได้รับการติดตั้งไฟฟ้าแล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงกลับมาจากในตัวเมืองพร้อมทีวีเครื่องหนึ่ง ราวกับสวรรค์เป็นใจที่ละครเรื่องแรกที่เสียวเป่ยมีส่วนร่วมในการแสดงในฐานะนาจาตัวน้อยกำลังจะออกอากาศ นอกจากนี้รายการแข่งขันระดับประเทศของเส้าหนานก็กำลังจะออกอากาศด้วย ดังนั้นพวกเขาจึงเฝ้ารอที่จะได้ดูมันด้วยกัน มู่จิงเจ๋อและเด็กๆหยิบขนมขบเคี้ยวและโซดารสชาติต่างๆมานั่งเอกเขนกรอเวลากันอยู่หน้าทีวี ในตอนที่ละครเริ่มฉายแม้บทของเสียวเป่ยจะมาไวไปไวและออกมาน้อยไปหน่อย แต่พวกเขาก็มีความสุขมากพากันชี้ไปที่นาจาตัวน้อยแล้วหัวเราะคิกคักยามได้เห็นเสียวเป่ยในทีวี ในตอนนี้บ้านหลายๆหลังในหมู่บ้านก็มีทีวีแล้วเช่นกัน พวกผู้หญิงมักจะนั่งเย็บผ้าไปด้วยพูดคุยกับสมาชิกในบ้านยามพวกเขานั่งดูทีวีด้วยกัน ตอนพวกเขาเห็นเสียวเป่ยแสดงอยู่ในทีวีทุกคนดูตื่นเต้นมาก ในสายตาของพวกเขาคนที่จะสามารถออกทีวีได้นั้นล้วนต้องเป็นผู้มีทักษะและความสามารถอย่างแท้จริงไม่อย่างนั้นผู้กำกับที่ไหนจะจ้างให้เขาไปแสดง ในตอนนี้มุมมองที่พวกเขามีต่อเสียวเป่ยจึงแตกต่างออกไปมาก เมื่อคนในหมู่บ้านเริ่มรู้ข่าวมากขึ้นพวกเขาก็เฝ้ารอที่จะดูเสียวเป่ยในหน้าจอทีวีมากขึ้น ไม่ต้องบอกเลยว่าพวกเขารู้สึกมีส่วนร่วมมากแค่ไหนยามรู้สึกได้ว่าพวกเขารู้จักกับดาราตัวน้อยในทีวีที่กำลังแสดงอยู่คนนั้น พวกเด็กๆในหมู่บ้านเรียนรู้ที่จะเลียนแบบท่าทางแบบนาจา เสียวเป่ยจึงโด่งดังได้รับความสนใจจากผู้คนในหมู่บ้านต้าตงนานอยู่พักใหญ่ หลังจากนั้นก็ถึงคิวของรายการของเส้าหนานการแข่งขันระดับประเทศที่กำลังจะเผยแพร่ออกอากาศในทีวี รายการนี้ไม่ได้ถูกฉายแค่ในสถานีท้องถิ่น แต่มันถูกเผยแพร่ออกอากาศในช่องของทางการให้ประชาชนทั่วประเทศได้ดูพร้อมๆกัน แน่นอนว่ารายการระดับประเทศแบบนี้ย่อมเป็นที่สนใจของผู้คน และมันยังดูน่าสนใจมากขึ้นไปอีกที่ปีนี้มีเด็กตัวเปียกในวัยประถมสองหลุดเข้าไปได้ ราวกับทีมงานตัดต่อเข้าใจดีว่าต้องทำอย่างไรรายการนี้ถึงจะโดดเด่นเป็นที่สนใจของผู้คนได้เรตติ้งอย่างไม่สิ้นสุด พวกเขาซูมหน้าของเจ้าเปียกเศร้าหนานครั้งแล้วครั้งเล่า เพิ่มช็อตเด็ดในตอนที่เขาตอบคำถามด้วยความมั่นใจผ่านรอบลึกเข้าไปเรื่อยๆ ทำให้รายการนี้ยิ่งดูน่าลุ้นเป็นที่กล่าวขานมากขึ้นไปอีก ทุกคนต่างไปเรียกสมาชิกในบ้านให้มาช่วยกันลุ้นเจ้าเด็กตัวเปียกว่าเขาจะหลุดเข้าไปได้ถึงรอบไหน ใครจะไปคาดคิดว่าเจ้าเด็กตัวเปียกคนนี้จะผ่านเข้าไปถึงรอบสุดท้ายได้จริงๆ แล้วยังคว้าแชมป์อีกต่างหาก ชื่อและหน้าของเส้าหนานราวกับติดตาตรึงใจไปทั่วประเทศ แน่นอนว่าหลังรายการแข่งขันของเส้าหนานออกอากาศ เขาก็เป็นเหมือนต้นแบบให้กับเด็กๆและผู้ปกครองทั้งหลาย ผู้คนพากันจดจำชื่อของเส้าหนาน เบียดละครทีวีของเสียวเป่ยตกไปอย่างไม่ใยดี ชาวบ้านในหมู่บ้านต้าตงเริ่มพลิกมุมมองที่มีต่อเส้าหนานไปอีกครั้ง เขาไม่ต่างจากเด็กอัจฉริยะผู้ทรงพลังในระดับประเทศที่หลุดออกมาจากทีวี ยามมู่จิงเจ๋อเส้าตงเส้าซีเส้าหนานเสียวเป่ยและเสียวอูปรากฏตัวอีกครั้งในชุดพ่อแม่ลูก ไม่ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่สวยงามและเป็นที่สนใจมากขนาดไหน เด็กๆทั้งห้าคนยิ้มจนตาโค้งหยีพวกเขาชอบชุดพ่อแม่ลูกแบบนี้มาก มันทำให้พวกเขารับรู้ได้ถึงความรักความอบอุ่นความเป็นหนึ่งเดียวกันของพวกเขา ใครจะไปคาดคิดว่าชุดแบบนี้ยังมีชุดตายายด้วย ยามหลี่เจาตี้และมู่เถิงเดินรันเวย์อวดโฉมรอบใหม่ในหมู่บ้านต้าตง พวกเขาก็ใส่เสื้อสเวตเตอร์ขนสัตว์หรูหราดูเป็นหนึ่งเดียวกันกับมู่จิงเจ๋อและเด็กๆทั้งห้า นอกจากนั้นพวกเขายังมีรองเท้าหนังคู่ใหม่อีกด้วย ตอนนี้หลี่เจาตี้และมู่เถิงรู้สึกได้ถึงภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่ ไม่เพียงพวกเขาต้องอวดเดินเสื้อผ้าและรองเท้าเพื่อให้ทุกคนรู้ว่าลูกหลานของเขากตัญญูมากแค่ไหน แต่พวกเขายังต้องคอยอวดผลงานของหลานหลานเสียวเป่ยและเศร้าหนานไปตลอดทางกันคนจะรู้ได้ไม่ละเอียดอีก โอ้ยหลานหลานของฉันน่ารอได้ออกทีวีทั้งคู่เลยน่าสิ รายการที่เศร้าหนานไปออกนั่นรายการระดับประเทศเลยนะได้ที่หนึ่งนั่นคือที่หนึ่งของประเทศ ตอนนี้มีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยชื่อดังตั้งหลายแห่งมาจองตัวเขา ส่วนเสียวเป่ยก็ไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะยังมีภาพยนตร์ที่ใกล้ฉายอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้เสียวเป่ยได้แสดงเป็นนางเอกเลยนะไม่ได้บทน้อยเหมือนละครเรื่องก่อน ไว้รอเข้าโรงเดี๋ยวพวกเราไปดูด้วยกันดีไหม เสียงหัวเราะของหลี่เจ้าตี้ดังก้องไปทั่วหมู่บ้านต้าตง ไม่เพียงตอนนี้เธอจะมีเงินเป็นของตัวเองลูกหลานของเธอก็ล้วนมีความสามารถและโด่งดังมากอีกด้วย สุดท้ายหลี่เจ้าตี้โบกมือราวกับไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เอาอย่างนี้ไว้รอภาพยนตร์ของเสียวเป่ยออกฉายเมื่อไหร่ ฉันจะไปเชิญให้พวกเขามาฉายหนังที่หมู่บ้านของพวกเราให้ทุกคนได้ดูด้วยกัน เดิมมู่จิงเจ๋อก็วางแผนว่าจะทำแบบนี้เหมือนกัน เพื่อให้เสียวเป่ยดีใจและภาคภูมิใจแต่แผนการนี้กลับถูกหลี่เจ้าตี้ชิงพูดขึ้นเสียก่อน หลังได้เห็นหลี่เจ้าตี้และมู่เถิงเดินรันเวย์โอ้อวดลูกหลานไปทั่วหมู่บ้าน แม่เฒ่ามู่ก็โกรธเจียนคลั่ง นับตั้งแต่ที่แม่เฒ่ามู่ได้รู้ว่าถังมั่วหลิงไม่ได้ร่ำรวยและไม่คู่ควรกับมู่เสวีย เธอก็รอแล้วรอเล่าให้วาสนาของมู่เสวียมาถึงอีกครั้ง เธอจะต้องได้เจอกับลูกเขยผู้มั่งคั่งอีกคนแน่ แต่รอแล้วรอเล่าก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะมา ในทางตรงกันข้ามมู่จิงเจ๋อกลับได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ และตอนนี้หลี่เจ้าตี้กับมู่เถิงก็ได้เชิดหน้าชูตาตาม คนที่สมควรจะได้รับเกียรติเชิดชูจากคนทั้งหมู่บ้านสมควรจะเป็นเธอ ไฉนจึงกลายเป็นหลี่เจ้าตี้ไปได้ นางหัวขโมยอย่างหลี่เจ้าตี้คู่ควรกับชื่อเสียงดีงามอย่างนั้นหรอ นางสะใภ้คนนี้มีอะไรที่เทียบกับเธอได้ แม่เฒ่ามู่อารมณ์เสียมาก ยามเห็นแม่เฒ่ามู่อารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดตลอดเวลา มู่เสวียจึงชวนย่าของเธอบอกว่าจะพาเธอเข้าไปในตัวเมืองเพื่อไปซื้อเสื้อผ้าสำหรับปีใหม่ ในตอนที่ถังมั่วหลิงขอถอนมั่นกับเธอ เขาได้มอบบ้านในตัวอำเภอและรถคันหนึ่งให้กับมู่เสวีย แต่เพราะมู่เสวียขับรถไม่เป็น ภายหลังแม่เฒ่ามู่จึงขอเป็นเงินแทนและรับบ้านหลังนั้นไว้แทนมู่เสวีย เริ่มแรกมู่เสวียยังหยิ่งในศักดิ์ศรีไม่อยากรับพวกมันไว้ แต่ภายหลังเธอกลับรู้สึกได้ว่าชื่อเสียงของเธอต้องเสื่อมเสียไปหมดจึงยอมรับไว้ในที่สุด ทุกครั้งที่มู่เสวียรู้สึกว่าตัวเองไม่อาจทนต่อสายตาของคนในหมู่บ้านได้ เธอจะแอบไปซ่อนตัวเงียบๆอยู่ในบ้านหลังนั้นที่ตัวอำเภออย่างสงบ ไม่อยากพลาดนิยายเสียงดีๆ อย่าลืมกดติดตาม ด้วยกันนะคะ